แรงแบบ โอ้โห ไม่เคยพบเคยเจอต้นไม้แบบล้มกันระเนระนาดแบบ สดใสจังวันนี้ กล้าจริงเปาะจริงหรือเปล่า มองยังไงว่าสดใส สดใสแล้วล่ะ สดใสก็ได้
คือเขาไม่ได้กัดแต่ที่ไทยทำ
แต่งหน้านอนเหรอครับ ใครอนุญาตให้ขำบอกมันใส่
เออใช่
แต่งหน้านอน ไม่ใช่ อธิบายอีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็คือ
พี่ชมมีกรรไกรไหมอ่ะ
กรรไกรไม่น่ามีว่ะ พี่ไม่ได้เอามา
ไม่มีปะวะ
เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ กลับมาก่อน อะไรนะ พี่ชมเมาพี่แวนที่เป็นเพื่อนของพี่ให้ฟังหน่อย หนูอยากรู้ว่าพี่หนูแปลกไหม แวนเหรอ โอ้ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถม มันก็เหมือนเหมือนกันนี่แหละ ไม่งั้นมันคบกันไม่ได้หรอก ไม่เปียกค่ะ วันนี้ไม่เปียกฝนนะคะ คิ้วคือที่มาก อันนี้คือคิ้ว อันนี้คือคิ้วฟิลเตอร์ อันนี้คือคิ้วจริงนี่ แอะ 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 อะมองคิ้ว อ่ะ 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 แอะ เอาคิ้ว คิ้ว นี่ นี่ พี่ชมนอนกับใครคะ เดี๋ยวที่หน้าหนูดีมานอนด้วย ขนตา ขนตาเอาออกแล้วนะ เอาออกแล้วเนี่ย เอาออกแล้ว เออ เนี่ยขนตาปลอมฟิลเตอร์ เฮ้ <laughs> มาหาแหกหูแหกตา ให้ดู อาหารเราเป็นไงบ้าง อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อร่อยมาก อร่อยมาก ดีนะที่ชมพูเป็นคนกินได้ทุกอย่าง แล้วก็คือแบบ ใส่เต็มคาบเลยวันเนี้ย นี่เอาเข้าไม่ได้เอาออกเลยตอนนี้ต้องการไฟเบอร์ต้องการ ดีท็อกด่วนๆชมพูจะนอน <laughs> พี่ชาไม่ได้นอนกับพี่ชมหรอ อันนี้เป็นห้องที่กว้างขวาง อลังการและใหญ่โต สมศักดิ์ศรีของเสี่ยเบิ้มมากๆเลย นี่นะ ที่ได้อยู่ที่ได้นอนห้องอะไรดีๆแบบเนี้ยเพราะบารมีเสี่ยเบิ้ม จบ <laughs> ได้ปะ ก็คือห้องที่เนี่ย ห้องที่นี่อะไรวะ เฮ้ยไหวปะเนี่ยพูดอะไรก็ลืมไหวไหวเปล่าไหวหรือเปล่า
พี่ชม
จ๋า
ไลฟ์เหรอ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ได้ไหนอะได้ไหนอะ
TikTok มีอะไรไหมเอ่ย
ไม่ไม่รู้คุยกับใคร
พี่คุยคนเดียวสติไม่ค่อยดีหรอก ถึงไหนละ อ๋อ ที่พักเดี๋ยวก่อนเอาให้ดู นี่ ให้แอบดูเกงใน
น้ำไม่อาบเลยฉันนอนงงมาก
นี่ ตังหูก็ไม่ถอดไงใส่ตังหูนอน
เออ ดาราแบบนอนดารานอนกันอย่างเงี้ยในหนังอะ
เนี่ย นี่ห้องนอน พี่แพนกล้องลงไปนะอยากโชว์ว่าได้นอนที่นอนดีๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่คนนี้มาริมาส่วนคนนี้ชาลอตแฮะไม่ใช่ คนนี้มาริมาคนนี้ชาลอตนะคะเขากำลังเมากันอยู่ คือห้องนอนนะคะ เฮ้ย มันสบายมากพอได้นอนแล้วก็เนาะ ขี้เกียจจะลุกไปไหน ใช่ห้องสวยมากคือถ้าเกิดใครมาเที่ยวเราก็ต้องมาพักที่นี่นะ ชื่อโรงแรมอะไรอะ <laughs> ชื่อโรงแรมอะไรอะ ชุดนอนชาชุดเดิม ไม่ใช่น้องมีหลายชุด น้องชอบลายนี้น้องมีหลายชุด ชมครับคิดยังไงกับเสี่ยเบิ้ม แดงขอสัมภาษณ์ อ๋อแดงเหรอยินดีต้อนรับแดงนะคะก็คิดยังไงนี่ว่านี่ชอบนะเพราะว่าเสี่ยเบิ้มอะดูมีเสน่ห์ดีเสน่ห์อยู่ตรงไหนรู้ปะ เขารวย จบ รวยคำเดียวเลย รวย เท่านั้น เท่านั้นเลย โอเคหรือเปล่าแดง แดงโอเคใช่ปะ คือต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าเสี่ยเบิ้มอ่ะ เขาเป็นคนที่รวยมาก รวยมาก แล้วคือ ถ้าเขามีน้องชาวคนเดียวน้องซ้อมมนถ้าเขามีซ้อมมนคนเดียว เงินทองมันก็จะแบบจะทับตัวไง เข้าใจชะเข้าใจชะ พอแบบเงินมันเยอะมันก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหน มันก็ต้อง มีการระบายเงินออกไป เท่านั้นจบ ไปเรื่อย สู้เขาค่ะ สู้กับใครคะ สู้กับใครคะ3,000เสียยังทำแล้วทำอีกเลยพี่ชม ก็จะเป็นแบบสายสปอร์ตไง สปอร์ตตอนเมา ตื่นเช้ามาทีค่อยว่ากัน แยกย้ายสลายโต นี่วางแผนไว้ละ วางแผนกับซ้อมมนไว้ละ เราอ่ะจะมีบทบาทกันตอนกลางคืน แต่เมื่อไหร่ที่เช้าปุ๊บ สลายโต สลายโต ถามอะไรไม่รู้ไม่รู้ ต้องบอกงี้ ยกหน้าที่การรับหน้าให้เป็นหน้าที่ของหนูดี หนูดี ให้หนูดีรับหน้าที่ต่อสู้ชีวิตนะ แต่วันนั้นพูดจริงนะ นี่แบ่งตังกันกับ ซ้อมมนสบาย ที่เคยบอกชอบตอนนี้เปลี่ยนไป <laughs> ทำไมอ่ะทำไมถึงถาม จริงๆ มันก็ มันเราเวลาเราชอบใครอ่ะ นี่ว่ามันก็ยังเป็นความรู้สึกว่าชอบเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ความรู้สึกที่ว่าเราตื่นเต้นหรือว่า ความ อะไรที่ว่าไม่กล้าไม่กล้ามันก็อาจจะ กล้ามากขึ้น เพราะคนบ้าอะไรล่ะมันจะมานั่งเขินตลอดชีวิตอะเป็นบ้าหรือเปล่า ไม่มี เข้าใจชะ วันนี้พี่ชาดูเหนื่อยๆนะคะ อันนี้พี่ชม แต่ว่าถ้าหมายถึงพี่ชา พี่ชาดูเหนื่อยๆก็ จริงๆอะทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันหมด เพราะว่าเดินทางแบบต่อเนื่องแบบไม่หยุดหย่อนนะคะ และที่สำคัญทุกคนใส่เต็มทุกคืนเลย <coughs> อันไหน สาวๆมาเพิ่มแล้ววันนี้ ใครอะหนูดีเหรอหรือทีน่า ทีน่าใช่ไหม มาแล้ว เสียงเป็นไรอะ เสียงเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ นอนข้างบนคนเดียวเหรอคะ ไม่ค่ะ ไม่นอนคนเดียว แต่ถ้านอนคนเดียวก็ได้ไม่ติด สบาย อาบน้ำเสร็จที่น่าจะมา อุ๊ย ไลฟ์ไปไลฟ์มาก็คือคนดู 6,200 น่ารักอ่ะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เพลงอะไรดีฮะ เพลงอะไรดีคะ อ่ะ เดี๋ยวกันนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ น้องข้าวฟ่าง ถ้าพี่ชมเห็นเมนข้าวฟ่างบอกเลยวูบคาบอก <laughs> ข้าวฟ่าง พี่หวังว่ากลับไปไทยเราจะได้เจอกันนะ ไม่พูดเยอะหรอก ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เจอกัน เจอกันเลย เอาจริงนะ เวลาที่แบบว่า เราเสพสื่อใดที่เห็นบ่อยๆ เราจะเผลอ ทำลักษณะคล้ายๆเขา คิดเหมือนกันปะ คิดเหมือนกันปะ จบ นี่งงมากเลยอะ ไปติดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ งงอีหลี พี่ชมแต่งหน้านอนทำไม พี่ชมไม่ได้แต่งหน้านอน พี่ชมแค่ยังไม่ได้ล้างหน้าและยังไม่ได้อาบน้ำ เสพเสีย เสพสื่อ ไม่มีเสพเสีย เสียปูปะ อ๋อเสีย เสียปูปะ ไม่เป็นเสีย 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 ติดอิงฟ้าแล้วหนึ่ง จริงนี่ไม่ได้ติดคนเดียว นี่เป็นกันทั้งกองแล้วเนี่ย โจบ อะซอต้องทำแบบแอปเจ็คด้วยปะ ลื่นนะ ลื่นนะ พวกลื่นเนี่ยต้องตั้งใจดูนะ โมเมนต์ดีๆของอ้วกอะอาเซียเนี่ย ไม่ไล่เกิดขึ้นง่ายๆ เรื่องการแจกตังค์เหมือนกัน นานๆเขาจะให้ตังค์เนาะ โอ้ แหวน โอ้สร้อย ว่าชอบว่าชอบ เจ๊ยสอยเจ๊ยแหวนเจ๊ยนาฬิกา เป็นคงจริง เป็นคงจริง อะไรนะ พี่ฟ้านอนกับใคร ฟ้าน่าจะนอนคนเดียวปะ คืนนี้ไปเที่ยวไหม <laughs> พักก่อน หัวถึงหมอนก็จะหลับอยู่แล้วเนี่ย แต่คิดถึงไงก็เลยแบบแวะมาคุยกับไอ้เต้าดื้อก่อนไง นี่ต้องคุยกันแบบกระซิบเลยนะ แต่แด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 โอ้ยพอรู้ว่าอ้วชอบนะ โอ้ส่งกังมาให้ใหญ่เลย โอ้โห ส่งมาให้แบบนี้อ้วรักตายเลย ส่งหมีมาให้อ้วรวย อ้วเห็นหมีแล้ว เห็นหมีมาสองตัวเมื่อกี้นี้ ชอบร่างเสียไหมคะ อะไรอ่ะ อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน แป๊บหนึ่ง เห็นหมีหนูไหม เห็นอ้วเห็นแล้ว ใช่หมีลื้อหรือเปล่า หมีใครหรือเปล่า แต่เมื่อกี้นะอ้วเห็นหมีแล้ว ให้หน้าบ้างไหม มีมันมีเรื่อยๆแหละ มันมีเรื่อยๆแหละตราบใดที่ได้ทำงานอยู่ด้วยกัน เจอกันบ่อยๆ หนูต้องต่อคิวไหม เขาฟังบอกหนูต้องต่อคิวไหม หนูลูก หนูอยู่ในด้อมพี่ยัง ถ้าอยู่ในด้อมหนูจะรู้ว่าคิวยาวมาก จริงๆ เพราะว่าพี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ สวยเอ็กเซ็กซี่คนหนึ่งเหมือนกัน ก็ อาจจะต้องแบบ รอนานนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไร พี่เห็นหนูแล้ว เห็นหนูพร้อมกับเห็นหมีเลย เดี๋ยวพี่อาจจะลัดคิวให้ โอเคอะ โอเคอะ ทำไมพี่ชมไม่นอนกับพี่อิง บ้าหรอ ไม่กล้าหรอก ไม่กล้าหรอก แฟนคลับเขามากมายมากโข ต่างคนต่างความคิด เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เอาจริงนะ หลายๆครั้งนี่ก็อยากบอกเหมือนกันว่า เราทำงานกันอะ10คนเนี่ย มันก็เป็นเพื่อนกันหมดเลยนะ ถึง จะบอกว่ายังไงดีอะ ถึงมันจะมีเรื่องแบบ อ่ะ คู่จิ้น อ่ะ มีกระแสต่างๆอะไรเงี้ย แต่คือสุดท้ายแล้วอะ ตอนเนี้ยสถานะของพวกเราทุกคนอะ มันคือเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะ แล้ว ช่างมันเถอะ ไม่พูดดีกว่า พูดไปก็เท่านั้นแหละ ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขดีกว่า ช่างมัน ช่างมัน เมื่อไหร่จะไปร้านปิ้งย่าง โอ้ยังวนเวียนอยู่กับ การทำงานอยู่เลยค่ะ ยังต้องแบบไปแฟนมีต ยังต้องมาลาวอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> Birthday หน่อย Happy birthday to you นะคะ Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ สำหรับวันเกิด วันคล้ายวันเกิดนะคะ เป็นคนดีของพ่อของแม่นะคะ คิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา มั่งมีเงินทองโชคลาภไหลมาเทมานะคะ ชมพูชื่ออะไรจ๊ะ ชมพู ชมพูชื่ออะไร ชมพูชื่ออะไร ชมพูชื่อชมพู ต้องชื่ออะไรดีอะ ชมพูชื่ออะไร เห็นหงส์ เห็นหงส์ เห็นห่าน ห่านหรือหงส์ รักอิงฟ้าร่างไหน ร่างไหนก็รักค่ะ รักเหมือนกันทั้งสองร่างแหละ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเป็นอิงฟ้า หรือว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นใคร ก็รักเหมือนเดิม ไม่ล้างหน้าเหรอคะ ไม่ค่ะ ไม่เจอค่ะ สาวพรไม่เจอ เฮ้ย ใครมาวะ ทีน่าแน่นอน รักชาไหมรักมาก รักชาลอตมากๆเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆคนหนึ่งจริงๆชาลอตกับแมวเหมียวอายุเท่ากันเลยนะ แล้วคือ ก็สนิทกับชาลอตระดับหนึ่งตายละกูพูดไปบอก ชมพูพูดไป ว่าสนิทกับเขาเขาสนิทกับเราหรือเปล่าสนิท ก็เหมือนน้องสาวคนนึงแหละเราทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันเจอกันบ่อยๆไลฟ์ด้วยกันขายของด้วยกัน ขอเรียกว่าเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันดีกว่าเรากล้าที่จะแบบกล้าที่จะคุยกันทุกเรื่องอ่ะ มันสนิทกันจริงๆนะมันรักกัน เปิดหมดอะ เปิดใจ <laughs> เปิดหมดเปิดอะไรก่อน รักกันเรารักกันนะคะทุกคน ปีนี้เป็นปีที่โชคดีมากที่มี10คนรู้สึกครอบครัวอบอุ่น พี่ฟ้าอยู่ไหนคะ พี่ฟ้าอยู่ห้องค่ะ รีวิวห้องหน่อยค่ะมาสายไงเราอะมาสายเขารีวิวกันไปหมดแล้ว จ๋า อ๋อ แค่นี้แหละจะไปหาชาคิดถึงชาบ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะ เธอไปไม่ลาสักคำ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมใจมันกินเหมือนนอนไม่ได้ บ๊ายบายหุย
อุ้ยน่ารัก
ขอบคุณนะคะโห
ไม่มีเสียงด้วยเหรอ
มีเฉยเลยทุกคนเดี๋ยวไว้มาใหม่นะ
ไม่ค่อยรีวิวห้อง